วันนี้จะมาบอก 3 วิธีเอาชนะตลาด ข้อแรกความต่อเนื่องสม่ำเสมอ ข้อ 2 ทบทวนตัวเองแก้ไขข้อผิดพลาด ข้อ 3 ระเบียบวินัยควบคุมอารมณ์ รายละเอียดแบบเต็มๆ มาคุยไปกับช่อง PEDDY Trader ครับ เอาประสบการณ์มาแชร์ต่อไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำแต่อย่างใดนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PEDDY Trader ครับ วันนี้พามาแชร์กันหน่อยครับ วิธีเอาชนะตลาด ผมขอยกตัวอย่างมา 3 ข้อนะครับ สั้นๆ จริงๆ การได้กำไรในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ผมคิดว่าใครหลายๆ คนทำได้ไม่ยาก แต่การรักษากำไร การได้กำไรแบบต่อเนื่อง ทั้งสัปดาห์ ทั้งเดือน ทั้งปี เป็นสิ่งที่ยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครเนี่ยออกมาทำอาชีพการเทรดเก็งกำไร การเดย์เทรด การหากินในวงการนี้บอกเลยนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ครับ เลยจะเอาเทคนิคในการเอาชนะตลาดมาแชร์กัน 3 ข้อ ก่อนอื่นผมขอนิยามก่อนว่าคำว่าชนะตลาดเนี่ยคืออะไร ผมให้ไว้ประมาณนี้แล้วกัน ก็คืออยู่รอดทำมาหากินได้ หมายความว่าเรามีการทั้งซื้อและขายซื้อซื้อขายขายเป็นการเก็งกำไรนะครับ หลังจากที่เราซื้อซื้อขายขายแล้วเนี่ยผลการดำเนินงานโดยรวมของเราเนี่ยไม่ติดลบมีกำไร แต่ไม่ใช่ว่าขาดทุนไม่ได้นะ เราขาดทุนได้ แต่ขอให้รวมๆแล้วยังกำไรอยู่ ผมก็จะถือว่ารูปแบบนี้เขาเรียกว่าชนะตลาด และวิธีที่จะชนะตลาดได้ข้อแรกครับ ความต่อเนื่องและสม่ำเสมอ อย่างเช่น ขอยกตัวอย่างผมนะครับ ผมเนี่ยปกติเนี่ยถนัดเทรดช่วงประมาณสัก 10 โมงใช่ไหมครับ คือความต่อเนื่องของผมเนี่ยอาจจะไม่ใช่การที่เทรดทั้งวัน 10 โมงเช้ายัน 4 โมงเย็น แต่ผมเนี่ยผมขอแค่ 10 โมงถึง 11 โมง 1 ชั่วโมงตรงเนี้ยในเกือบทุกๆวัน หรือว่าเป็นประจำ ในความต่อเนื่องเนี่ยนอกจากทำให้เราคุ้นชินกับตลาดแล้วเนี่ย มันยังทำให้เราเนี่ยได้เห็นเหตุการณ์หลากหลายเหตุการณ์ ตั้งแต่ต้นเดือนจนปลายเดือน ตั้งแต่ต้นปียันกลางปีอะไรเงี้ยครับ เมื่อเราทำซ้ำๆย้ำๆต่อเนื่องและสม่ำเสมอเนี่ย มันจะเรียนรู้ได้เร็ว เอาเวลาที่เราสะดวกเป็นหลักก่อน แล้วก็ไปดูว่าเวลาที่เราสะดวกเนี่ย ตลาดมันเปิดไหม มันเล่นได้ไหม หรือว่าเล่นแล้วมันผันผวนมากหรือน้อยเพียงใด ดังนั้นแล้วข้อแรกเราสู้กันด้วยความต่อเนื่องและความสม่ำเสมอ ถ้าใครอยากเทรดแบบต่อเนื่อง เปิดบัญชีกับ FBS ลิงก์อยู่ใต้คลิป เดี๋ยวผมขอใช้เวลาสั้นๆในการสาธิตวิธีการเปิดบัญชีและการฝากเงิน ฝากครั้งแรกรับโบนัส 100% และให้ใช้โค้ดจากช่อง PEDDY Trader อีก รับเพิ่มอีก 20% ฝากครั้งต่อไปขั้นต่ำ 100 เหรียญ ก็รับโบนัสสูงสุด 60% เพียงแค่โหลดแอปมาติดตั้งลงในเครื่อง ผมเลือกเชื่อมต่อด้วยบัญชีของ Google กดตรงนี้ครับ แล้วเลือกบัญชี ตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อย รอสักครู่เดียวครับก็จะโผล่มาอยู่ในนี้ ส่วนใครอยากฝากเงินเพื่อรับโบนัสครับเข้ามาที่ตรงนี้ครับ กดเลือกปุ่มซ้ายเพื่อฝากเงิน เราคลิกไปที่ไทย QR เพื่อความง่าย แต่ว่าเราต้องยืนยันตัวตนก่อนเราก็กดยืนยันตัวตนครับอัปโหลดเอกสาร ง่ายสุดก็บัตรประชาชนด้านหน้า จะถ่ายใหม่ก็ได้หรือเลือกจากโทรศัพท์ของเราอัปโหลดให้เรียบร้อย รอสักครู่หนึ่งเราก็สามารถฝากเงินได้แล้วครับ เรากดเข้าที่ไทย QR เหมือนเดิม แล้วกรอกเลขบัญชี ชื่อธนาคาร ชื่อของเรา รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ กรอกจำนวนเงิน แล้วกด Go ครับ จะขึ้น QR code เราสามารถสแกนได้เลย สแกนเสร็จก็กดตรงนี้ครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถรับโบนัสได้แล้ว โอกาสดีๆแบบนี้นำมาบอกต่อกันนะครับ ถ้าใครอยากเปิดบัญชีกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลย ถัดมาครับ ข้อที่ 2 ที่เราจะชนะตลาดได้ ก็คือ การทบทวนตัวเองและแก้ไขข้อผิดพลาดผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมติว่าผมเนี่ยเล่นฝั่งซื้ออย่างเดียวเลย จังหวะแรกครับ ผมซื้อตรงนี้ ถัดไปซื้อตรงนี้ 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 ตรงนี้ สมมุติว่าทั้งวันเนี่ยผมเทรดไปประมาณ 5 ไม้ 5 ครั้ง ครั้งแรกอ้าวขาดทุนครับ ครั้งที่ 2กำไร ครั้งที่ 3 ขาดทุน ครั้งที่ 4กำไร ตรงนี้กำไร เหมือนเราต้องมาดูตัวเองทุกครั้งว่าในแต่ละวัน หรือว่าในแต่ละรอบการเทรดของเรานั้นเนี่ย ได้กำไรเท่าไหร่ ขาดทุนเท่าไหร่ มันก็คือการบันทึกการเทรดนั่นแหละ เพียงแต่ว่าใครอยากบันทึกให้ละเอียดก็ได้ อาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ว่าเราก็เรียนรู้แล้วก็เติบโตได้เร็วหน่อย ส่วนถ้าใครอยากใช้เวลาไม่เยอะมาก ก็ลองย้อนดูก็ได้ว่า ในแต่ละวันที่เราเทรดไปเนี่ย เราขาดทุนสมมติจุดนี้ เราขาดทุนเพราะอะไร ขาดทุนเพราะไล่ราคาหรือเปล่า ขาดทุนเพราะว่าไม่ยอมรอจังหวะยกโลหรือเปล่า เราก็มาไล่เช็คจุดที่ขาดทุนตรงนี้เราเป็นยังไงทำไมถึงขาดทุน เหมือนเราก็ต้องตอบตัวเองให้ได้ แต่ว่าเข้าใจได้ครับว่าช่วงแรกที่เราเทรดเราอาจจะยังคิดว่าแล้วทำไมเราถึงขาดทุนจังหวะนี้ อาจจะดูไม่ออกด้วยซ้ำลองแตกเป็นประเด็นประมาณนี้แล้วกันนะครับว่า จุดที่เราซื้อมีนัยสำคัญไหม มีความได้เปรียบหรือเปล่า อ้าว สรุปจุดแรกไม่ใช่เลย จุดที่ 2 จุดที่เราขายหมายถึงว่า ขายตัดขาดทุนนะครับ เป็นจุดที่สมควรขายไหม ขายเร็วไปไหม ขายช้าไปไหม หรือถ้าสมมุติว่าไม้ไหนมีกำไร ก็ต้อง checklist ตัวเองนิดนึงครับว่า เราขายเร็วหรือเปล่า ขายช้าไหม หรือถ้าสมมุติว่าจุดตรงนี้มันยังไม่มีสัญญาณขาย และทำไมเราถึงขาย มันก็เหมือนเป็นทั้งการถามตัวเอง การคุยกับตัวเองด้วย หรือถ้าใครไม่รู้จะจดยังไงจริงๆก็ลองจดว่าณจุดตรงนั้นเนี่ยเรารู้สึกยังไงทั้งตอนซื้อและตอนขาย เพราะว่าบางครั้งเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกเนี่ยมันนำมาใช้เรื่องของจิตวิทยาการเทรดเรื่องของระเบียบวินัยนำมาใช้ได้ เอาเป็นว่า รู้เท่าไหร่ ก็จดเท่านั้น ดังนั้นแล้วข้อที่2ก็คือว่า ถ้าเราเจอข้อผิดพลาด ก็แก้ไขอันไหนที่เรา ทำซ้ำๆและมันเสียตังค์บ่อยๆอันนี้ก็ชัดแล้วว่าไม่ควรทำ ส่วนถ้าไหนมันเป็นการคัดลอสตามระบบอย่างเช่นสมมตินะครับว่า ผมซื้อตรงนี้แล้วผมเนี่ยกะกินเต็มคำด้านบนเลยปรากฏว่า นี่ครับมันลงมากิน stop loss ดันไหลลงมาพอดีด้านล่าง เราก็ขาดทุนไป การขาดทุนแบบนี้เป็นการขาดทุนที่เราวางแผนไว้แล้วกำหนดจุด stop loss แล้วแบบนี้อาจจะมีความเสียหายได้ไม่เยอะ แต่เราก็แค่มาถามกับตัวเองครับว่า เราทำตามแผนตามระบบแล้วยังขาดทุนอยู่ครั้งหน้าเราทำยังไงดีอย่างเช่นครั้งหน้าเราอาจจะต้องมารอจังหวะย่อตรงนี้หรือเปล่าแล้วค่อยซื้อ ย่อให้เสร็จก่อนค่อยซื้อหรือเปล่าอะไรลักษณะประมาณตรงนี้ครับ และข้อสุดท้ายครับที่อยากจะเอามาแชร์ก็คือเรื่องของระเบียบวินัยกับการควบคุมอารมณ์ ผมจะให้ดูตัวอย่างกราฟแบบง่ายๆนะครับ อย่างเช่นถ้าเราเห็นกราฟตรงนี้ไหมครับมันแบบเคลื่อนไหวขึ้นขึ้นลงลง สมมุติว่าเราเนี่ยเล่นฝั่งขึ้นอย่างเดียวภาพที่เราคิดคืออย่างนี้ครับตรงนี้ซื้อ ข้างบนนี้ขาย ข้างล่าง ตรงนี้ซื้อข้างบนนี้ขาย ซื้อ ขายซื้อ ขายแน่นอนครับอันนี้คือภาพที่เราคิดแต่ความเป็นจริงเนี่ย ถ้าจังหวะแรกเราเข้าผิดจังหวะเราขาดทุน มันมีความสุ่มเสี่ยงมากๆเลยครับที่จังหวะถัดไปเนี่ยเราจะขาดทุนไปด้วยอย่างเช่น ซื้อตรงนี้แทน แล้วขายตรงนี้ อ้าวขาดทุนครับ พอมันขึ้นมามาซื้อใหม่ซื้อใหม่ซื้อ สุดท้ายราคาไม่ไปอีก ขาย พอขึ้นมาถึงตรงนี้ปุ๊บกลัวไม่กล้าซื้อขึ้นไปอีกน่าจะไปหรือเปล่าซื้อเสร็จแล้วลงมาขายคือเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ ผมก็เจอมากับตัวเองค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับว่าบางทีเนี่ยเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้เราเสียไปเราอยากได้ทุนคืนอันนี้ทุกคนอยากได้ทุกคนอยากได้ตังค์ครับเราก็อยากได้ตังค์คนอื่นคนอื่นก็อยากได้ตังค์เราเหมือนกันมันก็เลยมีการต่อสู้กันเท่านั้นเอง อย่างตัวอย่างการแก้ไขในกรณีนี้ก็คือว่า ถ้าจังหวะแรกเราคล่อมรอบเราพลาดไม่ต้องรีบเอาคืนครับรอจังหวะที่กราฟเนี่ย มันเป็นไปตามที่เราคิดไว้ อย่างเช่นเราเล่น buy on dip เท่านั้น สมมติปัจจุบันกราฟเนี่ยกำลังขึ้นขึ้นขึ้นอยู่ และเราเนี่ยเล่นแค่ buy on dip อย่างเดียว แบบนี้ก็คือก็ยังไม่เล่น อดทนรอก่อน ผมเข้าใจได้เลยว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ยาก คนเราเนี่ยพอเสียเนี่ยแน่นอนอยากได้คืน เราอยากได้ตังค์ เราไม่อยากขาดทุนนานๆ เสียไม่เป็นไร ครั้งที่ 2 เอาอีก แถม overtrade ด้วย ซื้อเบิ้ลไปด้วย แบบนี้ยิ่งมีโอกาสที่ทำให้พอร์ตของเราเนี่ยแตกได้ สรุปแล้ว 3 วิธีที่ผมเอามาแชร์วิธีการเอาชนะตลาด ข้อแรกความต่อเนื่องและความสม่ำเสมอ มือใหม่อาจจะต้องอดทนในการฝึกฝนสักนิดนึง ขั้นต่ำๆอาจจะต้องมี 3 เดือน 6 เดือนขึ้นไป ข้อที่ 2 ทบทวนตัวเองในแต่ละวันหรือว่าในแต่ละครั้งที่เราซื้อและขายว่าทำไมถึงได้กำไรทำไมถึงขาดทุน อันไหนที่ขาดทุนก็พยายามอย่าทำมันซ้ำ จดข้อผิดพลาดออกมาว่าเราพลาดตรงไหน ถ้าตรงไหนไม่รู้จดเท่าที่รู้ หรือถ้าใครอยากปรึกษาเพิ่มเติม ลองคอมเมนต์มาถามกันได้ ยินดีรับฟังเสมอ แล้วก็ข้อที่ 3 ครับ เรื่องของระเบียบวินัยการควบคุมอารมณ์ ถ้ายังไม่ถึงจังหวะซื้อต้องอดทนรอ จังหวะไหนที่พลาดไปแล้ว ตั้งต้นใหม่ อย่ารีบร้อนในการเอาคืน อย่าซื้อแบบ overtrade ปกติสมมติซื้ออยู่ 100 เหรียญ พอเราเสียปุ๊บเพิ่มเป็น 200 เหรียญอะไรอย่างเงี้ย มันมีโอกาสทำให้พอร์ตเราเนี่ยแตกได้ง่าย ๆเลย และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่อยากจะเอามาแชร์ เพื่อนำไปปรับใช้กัน ถ้าใครอยากมาเทรดกับ FBS สามารถคลิกลิงก์เปิดบัญชีที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้ มีโบนัสให้ด้วย ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลย สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกด Subscribe ช่อง PEDDY Trader ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เกี่ยวกับการ day trade การเก็งกำไร วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ